สวัสดีค่ะ chomdiy ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสบู่ปลาทองนะคะ พอดีไปเห็นวิธีการทำสบู่ปลาทองแบบนี้นะคะ มาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากลองทำดู เพราะว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ อย่างแรกที่ต้องมีนะคะ ก็คือเบสสบู่ใสนะคะ เป็นกลีเซอรีนค่ะ อันนี้สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่คิดว่าร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆ หรือว่าร้านศึกษาภัณฑ์ก็น่าจะมีขายค่ะ เมื่อเราตวงขนาดของกลีเซอรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หั่นเลยค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะ จะได้ละลายไวๆ จากนั้นนะคะ เราก็นำตัวเบสสบู่เนี่ยค่ะ ไปละลายนะคะ ตัวกลีเซอรีนบางยี่ห้อไมโครเวฟก็ละลายได้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไมโครเวฟค่ะ นำกะละมังใส่น้ำนะคะ แล้วก็นำภาชนะที่ใส่กลีเซอรีนวางลงไปข้างในอีกทีนึงค่ะ คนจนมันละลายเป็นใสๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมถุงแกงค่ะ แล้วก็นำกลีเซอรีนที่ละลายแล้วเทลงไปเลยค่ะ แต่ว่าเทลงไปครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องเทหมดนะคะ เราจะเทเพื่อที่จะใส่ปลาลงไปก่อนค่ะ โยนปลาทองลงไปเลยค่ะ ตัวกลีเซอรีนเนี่ยนะคะ มันยังร้อนอยู่ค่ะ แล้วก็จะทำให้มันเย็นลงเร็วขึ้นโดยการนำมันแช่ลงไปในน้ำเย็นค่ะ จากนั้นให้นำตะเกียบหรือว่าไม้ไอติมก็ได้นะคะ ดันตัวปลาค่ะ มาอยู่ด้านหน้าแล้วก็จัดให้มันสวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ในน้ำเย็นแป๊บหนึ่งมันก็จะแข็งตัวแล้ว ทีนี้เราก็เทที่เหลือลงไปเลยค่ะ พอผ่านไปสักพักนะคะ ตัวฟองเนี่ยค่ะจะลอยขึ้นมา เราสามารถทำให้ฟองพวกนี้หายไปโดยการใช้แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์แบบล้างแผลอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดลงไปเลยค่ะ พวกฟองก็จะหายไปนะคะ เนี่ยค่ะ ฟองน้อยลงแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ บีบถุงเข้าหากันแล้วก็นำคลิปมาติดก่อนค่ะ แช่ทิ้งไว้ในน้ำเย็นจนมันแข็งนะคะ นี้เป็นตัวที่2ที่ลองทำนะคะ ใช้น้ำสีฟ้าทำค่ะ ใส่ปลาทองยางลงไป จัดให้สวยแล้วก็นำลงไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ เมื่อตัวสบู่แข็งเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาผูกถุงนะคะ ตกแต่งให้น่ารักน่ารักค่ะ เบสกลีเซอรีนที่เหลือจะสามารถนำมาทำเป็นสบู่ก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากค่ะ เทกลีเซอรีนลงไปนิดนึงก่อนนะคะ หลังจากพอมันเริ่มแห้งไปนิดนึงแล้ว เราก็นำปลานะคะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ อันนี้ลืมนึกไปว่าด้านบนฟองมันจะเยอะนะคะ มันจะไม่ใส ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากลองทำตามก็คว่ำปลาลงนะคะ ทีนี้ก็เทสบู่ให้เต็มค่ะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ สบู่ปลาทองเอาไปหลอกเด็กให้เด็กอยากอาบน้ำอยากล้างมือก็ได้นะคะ จบแล้วค่ะวิธีการทำสบู่ปลาทองทั้งสองแบบ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ยังไงถ้าชอบ DIY แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ กดติดตาม YouTube Facebook Instagram ของ chomdiy ได้นะคะ ใครอยากลองดูวิธีทำโมจากตัวโอยุมารุ แล้วก็ทำโอริโอนะคะ เป็นสร้อยคอแบบด้านบน ก็คลิกที่วิดีโอได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ